รู้รักพี่มีอยู่เปี่ยมดวงใจแล้วจะมางอนงอนอยู่ใหญ่พี่จะขอให้สาบานมั่นคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้เลี่ยมชายปากรักฉันดื้อมือไว้ล้วงตัวเมื่อไร เป็นลุ่มหลง ช่างออซอเห็นพี่ไม่เหมาะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพียงเจาะจงน้องกลัวจะทำทำให้หลงจะถูกขังกลง
แหม พี่ไม่หลอกหรอกจ้ะ
ก็ลงสู่เวร
เชื่อสักนิดโปรดคิด เมตตา หากวันใดพี่ผิดสัญญาเอาขวานมาผ่าใจให้เห็น
โอ้ยคนบ้าขอ
พี่พูดจริงนะจ๊ะ
ที่ว่าอย่ามาสร้างเวรพี่จงทำใจ
ก็น้องไม่เชื่อพี่อะ
ใจเย็นๆน้องจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณี ให้พี่จูบน้อง
คนอะไรฉันไม่ไตรตรองผู้คนเขาจ้อง มองเห็นไหม
หากเจ้าตัดรักเห็นที่พี่จะกลั้นใจตาย
แล้วจะมางอนคอนอยู่ใหญ่ อันจูบแล้วไป ให้ไกลสุดตา
นิดเดียวฮะ โถ อะไรของเจ้าเนี่ยสินสมุทร เอาไปสิงั้นก็รีบไปเลยเดี๋ยวจะไม่ทันการ ฮะช้าที่ฉันเหรอไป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 
ขอขอขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะตอนนี้มีรถจอดขวางปากถ้ำนะคะหมายเลขทะเบียนดังนี้ค่ะกจสี่สองเก้าสามนะคะกจสี่เจ็ดแปดสองกชสามสองห้าหนึ่งชวสี่หนึ่งสามสามกบ สามห้าศูนย์เก้ากชสี่ห้าสามศูนย์ เออจริงๆไม่ต้องขยับแล้วค่ะอยู่ดูพวกหนูให้จบก่อน อ้าวเพราะฉะนั้นทนดูกันไป
ทุกกระหม่อม เอ๊ะ ทำไมวันนี้ ประตูถ้ำถึงได้เปิดอยู่ อายยัง ว่าเห็นประตูคูหาว่าเปิดอาอยู่ว่าอ้อโอว่าออกกูหนอมันหวั่นไหว เดินเข้าในห้องร้องเรียกหา ทุกกระหม่อมทุกกระหม่อมเพคะ ตายแล้วสินสมุทรอยู่ไหมลูก สินสมุทร ว่าเดินเข้าในห้องร้องเรียกหาว่าผัวจ้าผัวจ้าว่าอยู่ที่ไหนมองดูปีที่เป่าก็เปล่าตาว่าเหลียวซ้ายและขวาว่าน่าแปลกใจ นางตีออกตูมฟูมน้ำตา นางตีออกตูมฟูมน้ำตาว่ากลิ้งเกลือกายาเดี๋ยวร้องไห้เออ เออ ทุกกระหม่อมใครพาผัวก็ฉันไปเนี่ย อายยัง ระกำอกหมกมุ่นชุนก็พิโรธกำลังโกรธกับแรงกันหนอกำแพงใหญ่ประหลาดนักว่าใครกันนำมาก่อการมาคิดการอ่านนะพาผัวไปมึงจะหนีกันไปแล้วก็ไม่ไกลนะกูจะหานจะหักให้ตักไซโมโหหุ่นหมุนออกนอกก็สถานโมโหหุ่นหมุนออกนอกสถานโจรทยานออกจากถ้ำเอ้ยทันใด ทุกกระหม่อมทุกกระหม่อมเพคะ
ลูก พ่อพ่อกับแม่ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
รีบรีบรีบพาพระอภัยมณีหนีไปก่อน
เจ้าสามคนไปกันก่อนเลยไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่
ไปทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วง ไป
ไปเลยไปเลยอุ้ยอยากรีบยายเต็มๆเลยโอ้ เอาไปก่อนเลยลูกไปเลยเดี๋ยวแม่หนูมาลูกโอ้ย นอนอะไร
นี่เดี๋ยวมันมาต้องช่วยกันนะ
ช่วยกันอ่ะอ่ะ
ยังไม่ทันขาดคำเลย
พอมึง ใช่ไหมวะ
มา
ฉากนี้นะคะพบกับดาราช่อง True Vision นะคะ
มาตัวเบอร์เริ่มเลยเธอ
อีสองตัวที่เห็นผัวเห็นลูกกูไหม เห็นผัวเห็นลูกกูไหม
ไม่เห็นไม่เห็นใครมันจักอะ
แน่ใจไม่เห็น
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ถ้าเห็นขอให้บ้านหนูไฟไหม้
บะ
เออ
บะเออไม่ไม่เห็นไม่
เห็นไม่เห็น
เห็นไหมไม่เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไม่เห็นไปยังวะไม่เห็นไม่เห็น
ไปยัง
อันนี้มันถ่วง
จริง
จริง
เวลาคุณเหรอ
ๆเปล่ามา
เปล่าไม่ได้ถ่วงเวล
เป็นเป็
ปี
า
น
พาเชิดที่จะตบอีนี่แล้ว
เป็นเป็นเป็นยามไม่ไม่ไม่
ทั้งรักทั้งหลงทั้งลูกทั้งผัวไม่มีดีสักคนเนี่ยผีหาซาตานตนใดที่อยู่ที่นี้ออกมาให้หมด ผีขี้เหล้าไม่เอา ออกมา เน่ เน่พวกหล่อน ฉันว่าอีพ่อเงือกเมื่อกี้น่ากลัวแล้วนะ พวกหล่อนน่ากลัวกว่าอีกนี่ฉันแนะนำนะหล่อนสามคนน่ะอย่าไปเดินผ่านตามเสียไฟแดงนะรถชนกันนะ อ่ะหิวนมเหรอลูกหิวนมไหม อ๋อ ลูกถ้าวันหลังหนูจะชมหนูส่ง เอส เอ็ม เอส มาข้างหน้านะลูกนะอย่าชมอย่างนี้เดี๋ยวลิเกตื่นไม่ใช่เดี๋ยวจะตื่น
เอามีดมาแทงพี่ก็ได้เลย
เน่พวกมึง
เจ้าค่ะ
เห็นลูกเห็นผัวกูไหม
ลูกผัว ไม่เห็นเจ้าค่ะ
มึงแน่ใจไม่เห็นมึงเห็นไม่เห็น
ไม่เห็นจริงๆเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
หน้าตาเป็นไงนะเจ้าค่ะ
ผัวกูหรอก็ที่หล่อๆหนุ่มๆน่ะมึงเห็นไหม
เอ้ยเออพอได้ฟังคำถามพายงามไม่ช้าว่าพอได้ฟังคำถามว่าพายงามไม่ช้าจึงตอบด้วยว่าจาแม่ผีเสื้อใหญ่
อันนี้มึงงามแล้วเหรอ
อีเงือกเด่งรุดมันพาหนุ่ม
ใครใหญ่ อีเงือก
ว่าเห็นอีหนุ่มโอ๊ยว่าเห็นอีเงือกเร่งรุดมันพามนุษย์หนุ่มว่าเห็นอีเงือกเร่งรุดมันพามนุษย์หนุ่มว่าเห็นอีเงือก
เนี่ยเงือกมึงมาหลายตัวจังล่ะ
จิ้มกลุ่ม ว่าเห็นอีเงือกเร่งรุดมันพามนุษย์หนุ่มอีเงือกสาวกิมกลุ่ม มันอยากจะได้นี่เห็นเขาขี่มีเขาเอาปีมาด้วยเห็นเขา
ปีใหญ่ด้วยแหละ
จะขี่ที่เขาเอาปีมาด้วยมือหนึ่งก็กำไอ้
ทำไม เดี๋ยวกำอะไร
กำกระบวยเจ้าค่ะเห็นกระบวยรดน้ำก็อยู่เจ้าค่ะ
เอ้า อีไข่บ้ากำกระบวยลงน้ำ
กำกระบวยรดน้ำต้นไม้กันเจ้าค่ะ
นี่บอกครูโอฬารรักลูกไม่ถูกทางนะคะไม่สอนลูกเหรอใครเอากระบวยลงน้ำ
เอาเห็นเขาจะขี่นี่เขามีปีมาด้วยมือหนึ่งก็กำกระบวย
ปีใหญ่ด้วย อยากรู้จริงๆมาทำอะไรเนี่ย
ปอมือหนึ่งก็กำกระบวยพระอภัย
<laughs>
เล่นน้ำโนเนียนี่อย่างกับเมียผัว
อย่าแซว
ว่าเล่นน้ำโนเนียนี่อย่างกับเมียผัว เล่นน้ำกันแบบว่าโอ๊ยสาดกันไปมาเจ้าค่ะลูกก็ไม่
จริงเหรอ
เห็นเจ้าค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช่
กูเนี่ยเมียตัวจริงนี่เป็นเมียน้อย
เอาเหรอเล่นน้ำโนเนียนี่อย่างกับเมียผัวน่าสงสารพี่เสื้อจะเสียใจ เอชา
ไม่ต้องมาสงสารกู
เห็นจริงๆเจ้าค่ะ
กลัวแม่พี่เสือหนอ
เดี๋ยวอันนี้มึงต่อแถวมาแล้วข้าวสารแจกกันเหรอนี่มันร้องกันมาทีละคนทีละคน
จะเสียใจ เรียงระดับความน่ากลัว
เป็นแพทเทิร์นเนาะ
แย่เฮด กับเด็กกับผู้ชายละมัดผมจุกว่ายน้ำริงรุดน่ะไปทางทิศใต้
สินสมุทร
หวังจะจับเด็กกันนอกมากิน ก็หวังจะจับมาเด็กนอกมากินแต่ก็ได้กลิ่นน่ะ
ทำไม
กลิ่นเหมือนหม่อมแม่รู้ไหมอ่ะ
นั่นน่ะลูกกูสินสมุทร
ถึงว่ากลิ่นตุตุ
ว่ากินเหมือนหม่อมแม่ รู้ไหม
หวานมาเลย น้องคนเล็กน้องคนเล็ก
จึงเข็ดขยาดหวาดเนื้อกลัวจึงเข็ดขยาดหวาดเนื้อกลัว
เดี๋ยวนะอันนี้โมโหใครโมโห โมโหจัดนี่มันดูเป็นหวานหวานมึงคุยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อพายกระซิบ
จึงเข็ดขยาดน้องว่าหวาดกลัวพวกพายตัวสันนรรัวไม่เข้าใกล้ พวกมันลอยผ่านเมื่อวันซืนนี้พวกมันลอยผ่านเมื่อวันซืนนี้พอถึงเวลาตอนนี้คงหนีไปไกล
มันมาเมื่อวานซืน ตอนนี้ไปไกลแล้วถึงไหนแล้วมั่งไม่รู้
ไปถึงไหนแล้ว
ไปทางนู้นน่ะ
มันไปทางนี้นี่มันไปทางนี้ไปทางนี้
ฮะ นี่ตกลงมึงเห็นหรือไม่เห็น
เห็นเห็น
เห็นไหมคะ
ไปทางไหน
ทางโน้นทางโน้นทางโน้นทาง
ทางโน้น ทางโน้นทางโน้น
เดี๋ยว กูถามว่าทางไหน
ทางโน้น
ทางโน้นทางโน้นเลยค่ะ
มึงจะตายกันแบบสามัคคีหมู่อีกรอบหนึ่งไหม
ไม่อยากตายอีกรอบแล้ว
กูถามว่าทางไหน
ทางโน้น
ทางโน้นเลยค่ะ
แน่นะ
แน
แน่เจ้าค่ะ
่
ดีละมึงอยู่เฝ้าทางนี้เดี๋ยวกูตามลูกตามผัวกูก่อน เออ
คนแก่แล้วลุกนั่งก็เมื่อยไปหมด เออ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 ฝ่ายโยคีปาดเปลืองเรื่องฤทธิรุต ส่งศีลพิสุทธิ์นำพุทธอิสระ พิสุทธิ์พุทธอิสระไม่เคยพูด อะไร อ๋อไม่รู้จักเลย ฮะเน้นคำเออ หาข้างล่างแหละเข้าหาข้างล่างนี่แหละหาง่ายๆ นามพุทธอิสระไม่เคยพูดช่วยช่วยชอบแต่คุยดะประจำมกเกาะแก้วพิสดารคอยช่วยเหลือชาวเรือนวที่แตกคอยช่วยเหลือชาวเรือนวที่แตกพวกฝรั่ง พวกอาเซียนฝรั่งแขกกาบการเออเออเออไวชา ชัดชา มากันเยอะเนาะวันนี้จะเข้าสู่อาเซียน ติดเกาะตากันเพียบเลย เออ เมื่อยตัว โอ้โหมันอาเซียนเนาะ จะมาใกล้ตาเด็ดทัดอืมสาวๆเต็มไปหมดเลยโอ้โห อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าตาประกาศไอ้พนี้เดี๋ยว
อ่ะโอ้เอาเอาเอา
รถรถ
รถใคร
จอดขวางทาง
ทำไมอ่ะ
กจสี่สองเก้าสามกจสี่เจ็ดแปดสอง
เออ
กชสามสองห้าหนึ่ง
เออ
ชวสี่หนึ่งสามสามกบสามห้าศูนย์เก้า
พังงานแล้วเนี่ย
กชสี่ห้าสามศูนย์ รถจอดขวางทางแม่ครัวเนอะ
เออ
เอาออกด้วย ฮะ
โอ๊ย
จำได้กันนะ
จำได้ ฮะ
เอารถขวางไม่รถรถขวางไม่ครัวทำไมเจ้าตาเอาไม้มายมทำ
อ่าอ่าจ้าจ้า
ถ้าไม่เอารถออกเดี๋ยวให้พวกเพลงไปเยี่ยวรถร้อนนะพ่อแก
เฮ้ย
เออรู้จะกลับก่อนจอดซะในเลย
พออ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค เออ นี่นี่คุ้นๆนะเนี่ย
คุณมา
คุ้นๆมาจากอะไรเอปาเลียนปะ
คุณ คอมเมเดียน
อ๋อขายแล้วเนี่ย
ฮะ
ทักทายเลยทักทายแฟนคลับ ชื่อ เออ
ช่องเจ็ดแต่ช่องเจ็ดได้ดูกันไหมเอา
เออทำ เออไม่
ฉัดฉัดที่สามอ่ะ เอาเน่าเอาเน่า เออสบายดีกันไม่เล่า
ไปเร็ว อีก
ตุ้มตามตุ้มตามสีสอง
เออ
ขอบคุณครับ กด
ชอบกดไลค์
โหวตจ้าโหวต
โหวต
โอ้จ้า
โหวตไม่ทันแล้วจะได้ที่ห้าประหยัดไฟไปแล้วฉันน่ะ เอาเข้ารู้เข้ารู้
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เออเข้าเรื่อง
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ใจพะวงว่ะ
นี่มาจากแบตเตอเลียนกันเหรอ
เขามาเดียน
คอมเมเดียน
เขาพูดกันไปแล้ว
ไอ้เดี๋ยวกูกูไถผม ยี่หาเด็กว่าเวตเลียน
เดี๋ยวเขามาเดียน
กูก็ไม่รู้ไงไม่ค่อยได้ดูทีวี
เออ เออ
ฮะ เออหน้าตามึงหายหน้าตามันได้มึงปลากระป๋องกินน่ะ
เออ เออ
ว่าไป
เอาเขาว่าไป
เอา
เอามาจากไหนกันมั้งล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครก่อนเล่า
มาจากไหนกันมั้ง
ที่ผายเนี่ยใครชนศาลพระภูมิเจ้าที่กระเด็นมาดิ
เออ อ่ะเดี๋ยว
เอาใครจะร้องก่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทีละคนทีละคน
หน้าตาเหมือนพ่อเงือกเหมือนกันเนี่ย
อย่าจำฉันได้สิ
ความจำดีว่ะ
โห
เออเอาเข้ารู้ เล่นเล่นสองทีน่ะ
พี่อย่าพูดมากดิเดี๋ยวหนูลืมเนื้อ
เนี่ย ที่พี่พูดพี่ก็นึกไปด้วยนะ
เอามาจากไหนแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอุ้ยเสียงหวาน
มึงร้องเลย
เออ
มึงร้องเลย
อุ้ยเดี๋ยวลืมเนื้อจนได้ละวันเนี้ย
เออ เออ
ทุก
ไม่ละกูต้องไต่ฉากเนี่ยผู้ชายไม่กี่คน จ้ะ
หนูดับเลยเนี่ยดูสิ
ขอบคุณครับให้
ให้แต่
ว่า เอาดูที่ดูที่ดูที่ ฮะ
อุ้ย
เหรอ เอาเอาใช้นี่ ครับคนให้ให้ต้องให้คู่นะ ครับ เหรอ
เก็บ
แบ่งกันเนาะ
ที่เก็บ
สี่สิบหกสิบ จ้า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 
เอา
แลกด้วยเหรอ
ปึ๊บ ฮะ
เฮ้ยพี่ถ้าไม่ต้องแลกก็ได้ติดไว้ก่อนก็ได้พวกนี้ก็ให้
โยมเก็บไปเข้าทำเก็บไปทำให้เหรอ
เออ อะเออกูว่าเพลงวันนี้เลิกแกล้งเนี่ย
เออ
จ้าจ้า หนูหนูยากหนูยาก
ไม่ใช่ไฮโล เออ
เออเล่นกันไปเรื่อยเฉย จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแบ่งกันเอาไงน่ะ
พระไม่ไอ้ฤาษีไม่ถวายหลวงตาเลย
เออน่ะนี่ใจถึงเนี่ยแก
เอาเอาเอา
อ๋อครับครับ
เออ
เอาเข้าเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอา
ครับครับ
เสร็จแล้วปลุกกูด้วย เดี๋ยวกูหลับก่อน
ครับครับเฮ้ยไม่ใช่ของฉันโอ้ย
หลวงตาก็นั่งอยู่นี้
เอาเอา
อืม
เอาเร็วเร็ว เฮ้ยละนาดบนแล้วเฮ้ย
หอมแก้มก็ทีนะเขาจะได้ให้เยอะๆ เออ
เออช่วย
แล้วของมึง
เอาเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องอีกคนเล็กว่าไป
เอา เรา
ลืม
เดี๋ยวให้ผัวเมียเขาเคลียร์กันไปเดี๋ยวเราร้องเราเล่นไป
เอามาจากมาจากลาวใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยสำบายดีสำบายดีค่อยนี้จากเวียงจันทร์
อ่าสบายดี
ม่วนซื่นสุขสันต์สดใสมาอยู่เกาะนี้แต่โดนแล้วอย่า
อ่ะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนอะไร
แต่โดนแล้ว
อ๋อแต่โดนแล้ว
จ้ะ
โดนมาจากที่ไหนล่ะ
โดโดโดนที่นี่แหละจ้ะถ้าไม่โดนก็อยู่ไม่ได้จ้ะ
ฮะ เอา
โดนอะไร
โดนอะไร
โดโดนมันมันแปลว่านานจ้ะภาษา
โอ
อ๋
้อยู่นาน
ลาว
อ
อยู่นานแล้ว
อยู่อยู่มานานแล้ว
หลวงตาก็ถ้าเอาโดน
เอา
พี่อย่า
แล้ว
ว่าไปว่าไป
ทักมาสิหนูลืมเนื้อ
อ้าวอ้าว
ยามแจ้งใจแป้วว่าคิดฮอดมาหลายนั่นไง เอาแล้ว
เอาเถอะ
ขัวเท่าฮักตอนนะช่วยเฮ็ดเวียก
อ่า
ข้าวเจ้าข้าวเปียกท่านก็มอบให้
อืม
หำน้อยน่าฮักงะบักซื่อซื่อ
อะไรห้ามน้อย
ไม่มีจ้ะมีแต่หำน้อยจ้ะ
มันแปลว่าอะไร
เออ
โอ้ยแกสงสัยมากจริง
เออ
หำ
เออ
น้อยน่าฮักงะบักซื่อซื่อหำน้อยน่าฮักงะบักซื่อซื่อแต่เรื่องตายสะดือบ่ย่านไผ่
ใจเย็นดิ อืม เอชา เอชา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 น้อยแม่ โอ้ยนี่มาจากเมืองลาวอ๋อสบายดี
เอาแม่แม่
นะ เอาสิ เอาเอาสิ คนนี้มาจากไหนเอา
มาจากสุโขทัย
เออเออ
เอ้า นี่เขามาจากอาเซียนกัน
อาเซียน
อ๋อก็นึกว่าถามความจริง
ฟังเขามั่งสิ ไม่ฟังไง
ร้องเลย
ป๊าดโถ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 
ค่ะ
แล้ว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 นั่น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 
เดี๋ยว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 จะร้องกันไหมคะ
ร้อง
นิ้วขึ้นเลยนะคะปวดเยี่ยวมากอยากถอดชุดบอกเลยว่าติ๊บสี่สิบเนี่ยผ่านนิ้วไม่พอนะคะ ร้องค่ะร้องค่ะ
อ่ะร้องร้องร้องโอเคโอเคโอเค
ร้อนด้วยตอนนี้ นี่เขาจ้างมาเท่าไหร่นี่อีเจ้า
เออเงเงเงยได้ยินน้ำคำรำก็เฉลยจึงกล่าวทักลง
อ่ะ ถ้าเลยจึงข่าวทักสัวสะเดยสัวสะใด
กล่าวทักตัวสะเดย ตัวสะไดขยุมขยุมโดยสารเรือไททานิกเกิดพายุพัดพลิก
อ่ะ อ่ะ
จมสมุทรไทย
มึงพูดให้กูฟังเลยนะมึงพูดให้กูฟังเลย
บอลบอกก็คนมันไม่ได้
มึงมาจากไหนบอกเลย
เอา
เอา
อ่าสรุปว่าเอ่ยนะคะ
อ่า
อ้าว พี่ตุ้มตามว่าไปสิ
อ่าตาดิฉันแล้วนะคะท่านสมาชิก
อ่า
มาถึงตอนทุ่มหนึ่งยื่นบทตาแหกเลยกระเทย
เอาเลย
เอ้ย
เอออ่ะ
สาลมัดเสืองส่งเสียงร้องเป็นท่วงทำนอง จารนายเป็นชาวชวาแขกมาลายู
อ่ะ โอเคแก
ร้องลิเกฮูลูแล้วก็พอได้
อ่ะ
ค้าเครื่องเทศอาเพศเรืออับปางต้องลอยคอเคว้งคว้างกลางทะเลใหญ่
อ่ะ
เจ้าพระคุณช่วยช่วยอุปถัมภ์
อืม
ต่างจากเนนคำยันตระจันไร
เฮ้ย ไปไปยุ่งกับเขาสิ
คะ โอเค
เดี๋ยวเต็ด
งั้นเราข้ามประเด็นนี้ไปดีกว่านะคะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เล่นบนเวทีไม่สนุกจะเล่นไปในคุกกันไง
เออ ต่างชาติต่างภาษาได้
อิสระ เฮ้ยเรามีแม่เป็นแนวร่วมไว้เฮ้ยเรา
เออ
ต้องยันอะไรนะคุณแม่
ยันตะยันตะเบ็ดบอกงั้นน่ะ
ยันตะเบ็ด
อืม
อุ้ยตายแล้ว อ่ะ
เอาว่าไปว่าไป
ตะเบ็ดด้วยก็ตะเบ็ดไป
อ่า
เออ
ต่างชาติต่างภาษาได้มาประจำเอ้ยต่างชาติต่างภาษาได้มาประจำไม่รู้ว่าบุญหรือกรรมทำไว้
เอชาเอชาจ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 าหน่อยแม่
อุ้ย ตากูแล้วเหรอเนี่ย
เอาเลยเอา
เออ เอย
อืม
ว่าดุกดุกดุยดุยดโดยเวียดนาม
อะไรวะ อ๋อ
มือไอโลยมือไอลามนะก็ผ่าภัย
อืม
สะดุดสะดอนแล้วก็ดากสะดา
อ่ะ
กูไม่รู้พูดภาษาอะไร
อ้าว
เอ
มาจากไหนวะ เอ๊ะ
เอาให้กูร้องแค่นี้ก็ร้องแค่นี้แหละ
เออ